เทียบกับหมึกช็อตนี่นะ หมึกช็อตตัวน้อยๆนะครับ เทียบใส่กันนี่ผมว่าหมึกแบบนี้แซ่บกว่า ได้รสชาติแบบหมึกแบบเต็มปากเต็มคำดี กราบสวัสดีนะครับ มาครับ กินหมึกนำกันครับ หมึกสดๆเลยนะ มื้อนี้ครับ นี่ห่างหายจากหมึกสดไปนานแล้ว หมอห้ามว่าไอ้หมึกมันมีคอเลสเตอรอล แต่มันก็ห้ามใจบ่ได้นะครับนะ <laughs> ของแซ่บเนาะ ผมบอกให้แซ่บอีหลีครับ นี่เฮากินหนวดมันนี่นะ ส่วนโตมันเฮาก็ไปเฮ็ดอย่างอื่น ผมหั่นแล้วไปเจอมันไข่ในท้องมัน โอ้ ผมเสียใจเลย น้ำตาไหลเลย เลยไว้มาเฮ็ดเมนูอื่นดีกว่าครับ เพราะมีไข่พร้อมนะ เลยหั่นในสองชิ้นนี่ นี่ อันดับแรกมากินนี่นะครับ โอ้ <laughs> นี่แหละ แค่หนวดมันนี่ก็คุ้มเลยครับ นี่นะ เห็นไหม ว้าว มาครับ หมึกสด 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 นี่ เบิ่ง เห็นไหม ข้างในนี่เป็นไข่มันครับ ผมก็เลยบ่ผ่า ข้างในก่อน แต่ว่าหนวดมันนี่สุดยอด บอกให้ แซ่บ บ่เว้าหลายครับ กินเลย มา แซ่บๆเหมือนกันครับ หมึกสด <laughs> มันแซ่บอีหลีครับ ถ้าซั่นบ่ดังดอกหมึกช็อต กินสดๆ แบบนี้มันแซ่บอีหลี มันกรอบๆ แต่เฮาบ่กินตัวน้อยๆ เฮาต้องกินตัวใหญ่ครับ บ่แปลกใจเลย เป็นหยังหมึกช็อตมันจั่งดัง ก็เพราะว่ามันแซ่บนี่เองครับนะ บ่แปลกใจเลย คนบ่เคยกินก็เขาอาจจะว่า จั่งซั้นจั่งซี้แหละเนาะ แต่สำหรับคน โอ้ย ผีหลอก วิญญาณปลาหมึกมันหลอก มื้อนั้นไปพ้อผีปอบ ไปพ้อผีปอบ มันมาตบไหล่ผมเนี่ย แบบว่า ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องเสียใจนะ ผีปอบ ผีปอบ เบิ่ง นี่เบิ่ง นี่ จ้ำแบบนี้เลยครับ เนื้อหมึกสดๆ หวานมาก เทียบกับหมึกช็อตนี่นะ หมึกช็อตตัวน้อยๆ นะครับ เทียบใส่กันนี่ผมว่าหมึกแบบนี้แซ่บกว่า ได้รสชาติแบบหมึกแบบเต็มปากเต็มคำดี นี่คือมันของมัน ครับ สำหรับหัวมันนะครับ แซ่บ แต่ว่าโตมันนี่บ่ส่ำใดโตมันนะ ต้องเฮ็ดเมนูอื่น สุดยอด แต่อย่าลืมเอาแข้วมันออกก่อนนะครับ ถ้ากินหัวมัน <laughs> แข้วมัน สามารถกินปลาเข้าไปได้เป็นโตนะ โตส่ำนิ้วโป้งกินได้ เมื่อกี้แผ่ออกเจอปลาตัวหนึ่งอยู่ในท้องมัน สมัครน้ำจิ้ม บอกเลยว่าแซ่บ แซ่บอีหลี แข้วมันออกก่อนเธอจะกิน นี่ คือแข้วของมัน ฟันของมันเหมือนปากนกแก้วเลยครับ นะ นี่คือตัวของมัน มา เดี๋ยวสิบอกว่ารสชาติเป็นจั่งใด บ่กรอบ จืดๆ สู้หัวบ่ได้ครับ หัวนี่มีความกรอบความหวานครับ ตัวใหญ่มาเนี่ยผมมักเฮ็ดข้าวผัดครับ หั่นเป็นตอนใหญ่แบบนี้เลย เอาไปผัด ว้า แซ่บ กินสะใจดี เอานะครับ ว้า เผ็ด คลิปนี้ก็ต้องจากไว้ ก็ไว้แค่นี้กันครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สุดยอด ลองกินเบิ่งครับ ลองไปหากินเบิ่ง แซ่บอีหลีครับ